สวัสดีครับน้องๆนักศึกษาใหม่นะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะขออนุญาตแนะนำระบบการลงทะเบียนเรียนของนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ผ่าน sis dot p s u dot a c dot t h นะครับ ว่ามีขั้นตอนในการลงทะเบียนเรียนอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับให้น้องๆเลือกเว็บเบราว์เซอร์นะครับ พี่แนะนำเป็น Google Chrome นะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมหาวิทยาลัยของเราจะใช้ระบบต่างๆเนี่ย support กับ Google Chrome เป็นหลักนะครับ ก็เลือกคลิก Google Chrome นะครับ คลิกคลิก Google Chrome แล้วก็ search sis dot p s u dot a c dot t h ลงไปนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ หลังจากนั้นให้เรากด Sign in ครับเมื่อกด Sign in แล้วนะครับ ก็ให้น้องๆนะครับ กรอกรหัสนักศึกษา พร้อมทั้ง พี เอส ยู Passport ที่ได้รับจากศูนย์คอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากรายงานตัวเป็นนักศึกษาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้รับรหัส พี เอส ยู Passport ทุกคน กรอกรหัสนักศึกษาลงไปในช่อง Username แล้วก็กด พี เอส ยู Passport ครับ ใส่ครบแล้วกด Sign in ก็จะพาน้องๆเข้ามาสู่หน้าลิงก์นะครับ หน้าลิงก์นักศึกษา ก็จะมีลิงก์ต่างๆ ปรากฏขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แต่สำหรับการลงทะเบียนนะครับ จะใช้หลักๆแค่สองตัวเท่านั้นก็คือลิงก์ลงทะเบียนเรียน แล้วก็ลิงก์ค้นหารายวิชา คลิกเข้าที่ลิงก์ค้นหารายวิชาครับ ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ทำการเลือกภาคการศึกษารายวิชาที่เราต้องการค้นหา กดรหัสวิชานะครับ ลงไปนะครับ แล้วก็คลิก Search ก็จะขึ้นรายวิชาที่เราต้องการจะค้นหาข้อมูลนะครับ ซึ่งการดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่มากกว่าชื่อวิชาจำนวนหน่วยกิตจำนวนตอนนะครับ ก็คลิกที่ตัวอักษรสีน้ำเงินนะครับ ที่รหัสวิชานะครับ ก็จะนำเข้ามาสู่ข้อมูลรายวิชาที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ ก็จะมีรหัสวิชาชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อภาษาไทยจำนวนหน่วยกิตนะครับ สถานะเปิดสอนหรือเปล่า มีตอนอะไรบ้าง จำ มีการจำกัดไหมนะครับ เฉพาะผู้มีรายชื่อหรือเปล่า การลงทะเบียนนะครับ มีจำนวนลงทะเบียนกี่คน รับกี่คนนะครับ ลงไปแล้วกี่คนนะครับ ผู้เรียนมีกลุ่มไหนบ้าง วันที่เรียนวันอะไร เวลาอะไรนะครับ ห้องเรียนอะไร ครูผู้สอน อาจารย์ผู้สอนชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ตารางสอบกลางภาค ตารางสอบไร่นะครับ ก็จะมีในส่วนนี้หมดเลย หลังจากนั้นให้น้องๆกลับไปที่ Student นะครับ จะเป็นหน้าเดิมนะครับ แล้วก็คลิกลงทะเบียนเรียน ลิงก์ลงทะเบียนเรียนนะครับ เลือกภาคการศึกษาปีการศึกษา เป็นภาคการศึกษาปีการศึกษาปัจจุบันนะครับ กด next อันนี้พี่จะลงทะเบียนเรียนไปแล้วหนึ่งวิชานะครับ ก็คือจะแสดงให้น้องๆเห็นว่าอันนี้ลงไปแล้วหนึ่งวิชานะครับ ถ้าเราจะลงใหม่นะครับ หรือว่าเพิ่งเริ่มลงก็ให้กด add new subject นะครับ ก็จะมีลิงก์ปุ่มตัวนี้ครับ ให้เรากด add new subject ลงไป แล้วก็กรอกรายวิชาที่เราทำการค้นหาเรียบร้อยแล้วลงไปครับ กด search นะครับ ดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็กด select ก็จะมีจำนวนตอนหน่วยกิตจำนวนลงจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วตรงนี้เป็นศูนย์อยู่นะครับ แล้วก็จำนวนที่รับนะครับจำนวนตอนอะไรหน่วยกิตอะไรประเภทเป็นอะไรนะครับ ถ้าเรามั่นใจแล้วนะครับ ก็ลองดูครับว่าจะเลือกตอนไหน แล้วก็กด add for registration นะครับ มันก็จะมีตัวอักษรสีเขียวๆขึ้นมานะครับ เป็นการบอกว่าตอนนี้เป็นรายวิชาที่รอยืนยันการลงทะเบียนนะนะครับ ถ้าเราต้องการจะลงทะเบียนเพิ่มก็กด add new subject อีกนะครับ แนะนำว่าให้ลงทะเบียน จะลงทะเบียนรายวิชาอะไรครับ list มาให้หมดนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนทีเดียวนะครับ กดลงทะเบียนทีเดียว นี้พี่ก็ list มาแล้วนะครับ อ่าอันนี้รหัสผิดนะครับ แก้ไขนิดนึงนะครับ เป็น ห้าศูนย์เจ็ด อ่า นี่เป็นรายวิชาที่พี่สนใจ อยากจะลงก็กด select นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราดูนะครับว่าเราจะลงตอนไหนนะครับ ประเภทอะไรนะครับ ประเภทน้องๆคงทราบกันแล้วนะว่าประเภทมีอะไรบ้าง มี audit credit non credit นะครับ คงจะทราบกันแล้วจากการแนะนำนะครับของคณะหรือว่ามหาวิทยาลัยนะครับ อันนี้สมมุติว่าพี่จะลงเป็นประเภทเครดิตนะครับ คิดเกรดนะครับ ก็ลงไป แต่ถ้าสมมุติว่าจะไม่คิดเกรดนะครับ จะแก้ไขเป็น audit ก็คือมีเกรด แต่ว่าไม่คิดนับจำนวนหน่วยกิตนะครับ ไม่นับจำนวนหน่วยกิตออกมา เอาแค่ pass หรือว่าไม่ pass นะครับ S หรือ U นั่นเองนะครับ ก็เลือกเป็นประเภทเครดิต สามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ กดยืนยันการเปลี่ยนแปลงนะครับ และถ้าสมมุติว่าเราจะลบรายวิชานะครับ ที่เราต้องการจะลงทะเบียนเนี่ยครับ รอการลงทะเบียนก็กด edit เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลือก remove from list นะครับ ก็คือลบรายวิชานี้มันออกไปเลยนะครับ เอาแค่วิชาเดียวพอ สิ่งที่สำคัญนะครับ ถ้าเรามั่นใจแล้วว่าเราจะลงวิชานี้อย่าลืมนะครับ confirm เพื่อยืนยันการลงทะเบียนนะครับ confirm the registration confirm เพื่อยืนยันการลงทะเบียนนะครับ กดยืนยันนะครับ การลงทะเบียนก็จะเสร็จสมบูรณ์ แล้วถ้าสมมุติว่าลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว สามารถถอนได้หรือไม่นะครับ ถอนได้ครับ ในระยะเวลาที่อยู่ในช่วงการลงทะเบียนถอนจะไม่มีติดสัญลักษณ์ W นะครับ ติดสัญลักษณ์ W ก็คือถอนในเวลานั่นเองนะครับ ก็กดไปที่ withdraw นะครับ กดไปที่ withdraw แล้วก็เลือก withdraw กดตกลงนะครับ กดตกลง รายวิชาก็จะมาโผล่เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ลบหน่วยกิตออกไป สาม หน่วยกิตนะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมนะครับ ถอนหรือเพิ่มรายวิชาก็แล้วแต่ ปุ่ม confirm เป็นปุ่มที่สำคัญมากนะครับ ถ้าน้องลืมกดเมื่อไหร่ การถอนหรือว่าการลงทะเบียนเรียนก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ กด confirm ทุกครั้งนะครับ กด confirm ทุกครั้ง กดตกลงนะครับ การลงทะเบียนก็จะเสร็จสมบูรณ์รายวิชาที่เราลงไปแล้วก็จะโดนถอนออกนะครับ ถ้าอยู่ในช่วงการถอนนะครับ ก็จะโดนถอนออกทันทีเลย นะครับ นี่ก็เป็นการลงทะเบียนนะครับ และอย่าลืมใช้ out ออกนะครับ ทุกครั้งด้วย วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากครับ สวัสดีครับ